นี่เป็นภารกิจของแชมป์กษิดิศ ธีระประทีปนะคะ นักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยชุดซีเกม ขี่เจ็ตสกีตระเวนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หาดใหญ่ค่ะ เขาตัดสินใจเก็บกระเป๋าออกจากแคมป์ทีมชาติที่กำลังฝึกซ้อมอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายเพื่อเตรียมความพร้อมลุ้นเหรียญทอง เนื่องจากว่าเห็นชาวหาดใหญ่ถูกน้ำท่วมหนักผู้คนต่างรอคอยความช่วยเหลือ ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งก็อยากออกมาทำภารกิจที่สำคัญกว่าเหรียญรางวัลในสนามแข่งขันค่ะ กษิดิศตระเวนขี่เจ็ตสกีช่วยเหลือชาวหาดใหญ่มาแล้ว ห้า วันเต็มนะคะ ตั้งเป้าเอาไว้บอกว่าจะทำจนกว่าจะหมดแรง เพราะว่าอยากจะช่วยให้ชาวหาดใหญ่รอดชีวิตให้ได้มากที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์กษิดิศ ธีระประทีปครับ แชมป์จอมพลังครับ ก็ตอนนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติซีเกมปี สองพันยี่สิบห้า นี่ครับ ขอโทษทีที่ต้องถ่ายแบบนี้นะครับ พอดีติดภารกิจเร่งด่วนจริงๆ ตอนนี้กำลังไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อนะครับ หาดใหญ่ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วที่ลงช่วยน้ำท่วม ก็ต้องขอโทษทางทีมโค้ชด้วยครับ พอดีเป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องขอพักการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเพราะใกล้แข่งแล้ว เหลืออีกเวลาเหลือเวลาอีกประมาณสิบกว่าวันเท่านั้นเองก็จะเข้าสู่การแข่งขันอย่างจริงจังแล้ว แต่ว่าผมเลือกที่จะมาช่วยชาวบ้านก่อนครับ เพราะเพราะว่าส่วนหนึ่งคิดว่าแข่งเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่ว่าชีวิตคนมันไม่สามารถหาอะไรมาแลกได้ครับ
สำหรับกษิดิศ ธีระประทีปเป็นหนึ่งใน สิบแปด นักกีฬาเจ็ตสกีชุดซีเกมค่ะ เขาจะแข่งขันในประเภทนั่ง Runabout Limited โปรแกรมแข่งจะอยู่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ ธันวาคมที่จังหวัดชลบุรีค่ะ